หลวงพ่อจอนวัดดอนรวบจังหวัดชุมพร1 ใน 10สุดยอดของพระเกจิที่มีความเข้มขลังทางด้านพลังจิตสูงสุดในการทดสอบวิทยาคมต่างๆของพระเกจิอาจารย์จากทั่วประเทศที่จัดขึ้นณบริเวณวัดพระปฐมเจดีย์เมื่อปีพุทธศักราช 2452 เป็นหนึ่งในพระเกจิที่โด่งดังมีชื่อเสียงของจังหวัดชุมพรและก็ภาคใต้ แม้แต่เสด็จเตี่ยกรมหลวงชุมพรยังไปถวายตัวเป็นศิษย์เสด็จในกรมหลวงชุมพรเมื่อครั้งเสด็จเมืองชุมพร ก็ทราบว่ามีพระเกจิอาจารย์ที่เก่งอยู่ ท่านจึงปลอมตัวเป็นชาวบ้านพร้อมกับองครักษ์ 2-3 คน เสด็จไปหาหลวงพ่อจร พอไปถึงวัดก่อนที่จะขึ้นไปกุฏิก็เห็นว่ามีเสือลายพาดกลอนตัวหนึ่งตัวขนาดใหญ่นอนขวางอยู่ องครักษ์ก็ทำท่าจะเพ่นหนี แต่เสด็จในกรมท่านได้ทรงห้ามไว้ พอหันกลับไปดูอีกทีก็ปรากฏว่ากลายเป็นแมวตัวหนึ่งที่นอนอยู่เท่านั้น เสด็จในกรมท่านก็จึงขึ้นไปบนกุฏิเห็นหลวงพ่อจรนั่งอยู่กับลูกศิษย์ 2-3 คน แต่ยังไม่ทันที่เสด็จในกรมท่านจะทรงนั่งลง หลวงพ่อจรก็ได้พูดทักขึ้นว่า วันนี้ลูกเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินเสด็จมาถึงที่นี่เชียวหรือ หลังจากนั้นหลวงพ่อจรก็ได้ยื่นผ้าเช็ดปากให้เสด็จในกรมทรงทดลองยิงท่านก็รับเอาผ้าเช็ดปากนั้นไปทดลองยิงข้างล่างกุฏิ ปรากฏว่ายิงออกทุกนัดแต่หารอยกระสุนไม่ได้เลย ครั้นพอเสด็จขึ้นมาบนกุฏิ หลวงพ่อก็แบมือให้เสด็จในกรมทอดพระเนตร ปรากฏว่ามีลูกกระสุนปืนที่เสด็จในกรมทรงทดลองยิงนั้นอยู่บนฝ่ามือหลวงพ่อครบทุกนัด เสด็จในกรมหลวงชุมพรท่านจึงเคารพศรัทธาในตัวหลวงพ่อจรเป็นอย่างมากแล้วก็ทุกครั้งที่เสด็จมาเมืองชุมพรก็จะทรงแวะนมัสการหลวงพ่อจรในฐานะลูกศิษย์กับอาจารย์ทุกครั้ง หลวงพ่อจรท่านมีเรื่องราวที่เล่าขานกันต่อๆมาว่า มีอยู่วันหนึ่งฝนตกหนักมากตกตั้งแต่กลางคืนจนกระทั่งรุ่งเช้าฝนยังไม่หยุดตกพระสงฆ์ก็ออกบิณฑบาตไม่ได้ หลวงพ่อท่านก็ครองจีวรเรียบร้อยก็อุ้มบาตรเดินออกไปบิณฑบาตแต่รูปเดียว โดยเดินฝ่าสายฝนที่กำลังตกหนักนั้นไป พอท่านออกไปสักครู่ใหญ่ๆก็กลับมาพร้อมกับอาหารเต็มบาตรพอที่พระในวัดได้ฉันกันในวันนั้นโดยที่ร่างกายแล้วก็จีวรของหลวงพ่อนั้นไม่ถูกฝนเลยแม้แต่นิดเดียว อีกเรื่องหนึ่งก็มีอยู่ว่าชาวบ้านลากเกวียนมาติดหล่มใกล้กับวัด ทำยังไงก็ไม่สามารถที่จะนำควายขึ้นจากหล่มได้ จนควายจมโคลนลงไปจนถึงท้อง เจ้าของควายก็จึงไปขอให้หลวงพ่อช่วยเหลือ หลวงพ่อจรท่านก็หยิบเอาสายสิญจน์ไปผูกไว้ที่คอควาย และท่านก็ค่อยๆดึงสายสิญจน์ ปรากฏว่าควายนั้นสามารถขึ้นมาจากหล่มได้โดยง่าย หลวงพ่อจร มีนามเดิมว่านายจรเทพทอง เกิดเมื่อวันที่ 6 พฤษภาคม ปีพุทธศักราช 2392 ตรงกับวันศุกร์ เดือน 6 ปีระกา ที่บ้านท่าจาย อำเภอท่าชนะ จังหวัดสุราษฎร์ธานี ท่านเป็นบุตรของนายปลอดและนางคงเทพทอง มีพี่น้องร่วมบิดามารดา 3 คนก็คือนางศรี ตัวหลวงปู่จรเองและก็นายขิน ในวัยหนุ่มหลวงพ่อเป็นคนที่มีรูปร่าง มีพละกำลังแข็งแรง ภูมิฐาน ผิวเนื้อดำแดง สูงประมาณ 170 เซนติเมตร มีรูปร่างสันทัดไม่อ้วนไม่ผอมจนเกินไป มีรูปร่างสูงโปร่ง ใบหน้ารูปไข่ มีเครา ประวัติการศึกษานั้นในด้านวิชาสามัญท่านก็จบประโยคประถมศึกษาปีที่ 4 จากโรงเรียนวัดดอนชาย อำเภอท่าชนะ จังหวัดสุราษฎร์ธานี ในด้านฝ่ายปริยัติธรรม ท่านก็สอบได้นักธรรมชั้นเอกจากวัดดอนชาย ในตอนอายุ 18 ปีท่านก็บรรพชาเป็นสามเณร ณ วัดบ้านดอนชาย อายุครบ 21 ปีบริบูรณ์ ก็อุปสมบทเป็นพระภิกษุ ณ วัดดอนชายนั่นเอง โดยมีพระครูอาจารย์เทศเป็นพระอุปัชฌาย์ แล้วก็มีพระสมุปันทิโคเป็นพระกรรมวาจาจารย์ มีพระอธิการเทพยั่วเป็นพระอนุสาวนาจารย์ และได้รับฉายาว่าสิริจันโท หลวงพ่อจรสิริจันโทท่านได้ศึกษาเล่าเรียนคันธธุระ วิปัสสนาธุระ แล้วก็ปฏิบัติพระธรรมวินัยจนแตกฉาน และสอบเป็นนักธรรมชั้นเอก โดยเฉพาะการท่องบทสวดมนต์ ทั้งพระสูตร พระวินัย และก็พระอภิธรรม ท่านสามารถจดจำได้อย่างแม่นยำ ชำนาญในการสวดแสดงได้อย่างชัดเจน ถูกต้องตามอักขระวิธี ตลอดชีวิตสมณเพศ ท่านออกธุดงค์เป็นนิจ เนื่องจากเป็นคนที่มีจิตใจแน่วแน่มั่นคง เมื่อตั้งใจจะทำสิ่งใดแล้ว ท่านก็จะเดินหน้าทำต่อไปโดยไม่ย่อท้อเด็ดขาด ท่านเดินธุดงค์ฝึกจิต ปฏิบัติกรรมฐานไปทั่วประเทศ ตั้งแต่ยังบวชได้ไม่นาน จึงผ่านการฝึกสมาธิ ได้พบครูบาอาจารย์มากมายหลายท่าน ได้วิชาอาคมติดตัวกลับมา ทำให้หลวงพ่อจรเป็นพระเกจิที่มีความเก่งทางด้านพลังจิต แล้วก็มีวิชาอาคมที่เข้มขลัง หลังจากที่ท่านเดินธุดงค์มาเป็นเวลานานแล้ว ท่านก็ได้มาปักกลดอยู่ที่บ้านดอนรวบ ซึ่งตอนนั้นก็ยังเป็นป่ารกร้างไม่มีวัด ระหว่างนั้นก็ได้มีลาวโซ่ง มาลองดีปล่อยของคุณไสยใส่ท่าน แต่ท่านก็สามารถรับได้ และอีกหลายๆ ครั้ง จนทำให้ชาวบ้านนั้นยอมรับนับถือ มีศรัทธาเลื่อมใส จึงนิมนต์ให้อยู่ที่บ้านดอนรวบ และบริจาคที่ดินช่วยกันสร้างกุฏิสร้างศาลา แล้วก็ได้รับวิสุงคาสีมาเป็นวัดโดยสมบูรณ์เมื่อวันที่ 13 กุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราช 2497 หลวงพ่อจอนได้มรณภาพในปีพุทธศักราช 2482 รวมสิริอายุได้ประมาณ 90 ปี และครองพรรษาได้นานถึง 60 พรรษา ตลอดเวลาที่หลวงปู่มีชีวิตอยู่ ท่านไม่เคยได้สร้างวัตถุมงคลใดๆเลย เนื่องจากท่านเน้นสอนให้คนเป็นคนดี และปฏิบัติดีเป็นหลัก จะมีก็แต่เครื่องรางของขลังแจกจ่ายชาวบ้านบ้าง ส่วนวัตถุมงคลต่างๆนั้นล้วนแล้วแต่สร้างโดยลูกศิษย์ของท่าน หลังจากที่ท่านได้มรณภาพไปแล้วทั้งนั้น